สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้าร้านค้าเพื่อสั่งสินค้า สามารถ add ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ @421HKGHI ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ อีกวิธีในการเข้าร้านค้าคือ กดชมรายละเอียดตามที่วงไว้สีน้ำเงิน จะเห็นรายละเอียดร้านค้ามีลิงก์ แตะลิงก์เข้าเพจ Facebook หรือ Line Official ค่ะ การชมสินค้าย้อนหลังสามารถคลิกปุ่มวิดีโอตามลูกศรสีเขียว ทางร้านจะจำแนกสินค้าในแต่ละเดือนไว้ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพที่มีวันที่ทักเข้ามานะคะ วิธีสุดท้ายคือสแกน QR Code เข้า Line Official ของร้านค้าได้เลยค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการ สินค้าชิ้นแรก สร้อยคอซัฟไฟร์ประดับเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง 14K หนัก 63.55 กรัม ประดับซัฟไฟร์ 96.25 กะรัต เพชรกุหลาบ 6.75 กะรัต มรกต 7.36 กะรัต สร้อยหน้ากว้าง 3 เซน ยาว 18.5 ถึง 19.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบเกี่ยวล็อก ราคา 275,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยมากค่ะ ใช้ซัฟไฟร์หรือพลอยเนื้อแข็งหลากสีมาประดับชิ้นงาน ใช้ซัฟไฟร์ถึง 96 กะรัตกว่า ประดับเพชรกุหลาบแซม และนำมรกตมาประดับร่วมด้วย ใส่ประดับขึ้นมาดูสะดุดตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ งานขนาดใหญ่ใช้ทองหนักกว่า 4 บาท พลอยจัดเรียงเต็มแผงคอและวนรอบวง งานชิ้นนี้ทางร้านแถมใบเซอร์ให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถสุ่มชี้ได้เลยว่าต้องการเซอร์พลอยเม็ดไหน เป็นพลอยเนื้อแข็งทั้งหมดประดับร่วมกับมรกตค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3.3 กรัม ประดับเพชรยอดเม็ดกลางขนาด 80 ตังค์ ล้อมด้วยเพชรบริวาร 40 เม็ด 40 ตังค์ ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.20 กะรัต หน้าแหวนสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 86,000 บาท งานชิ้นนี้เพชรยอดเม็ดกลางเป็นเพชรที่ขาวและสวยสะอาดค่ะ setting ดูสวยหวาน ทำล้อมเป็นรูปหัวใจและประดับบ่าข้างร่วมด้วย เพิ่มความหรูของชิ้นงานยิ่งขึ้นค่ะ งานเพชรยอดเม็ดใหญ่ เป็นงานที่ใส่ประดับแล้วดูหรูดูแพง ใส่แล้วประดับบารมีบ่งบอกฐานะของผู้สวมใส่ค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 4.2 กรัม ประดับเพชร 3 เม็ด รวม 0.12 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.9 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 9,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สไตล์เท่ๆค่ะ เพชรที่ประดับขาวสวยทั้ง 3 เม็ดค่ะ ใส่แล้วดูสวยขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เป็นชิ้นงานที่ซื้อแล้วได้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ชอบงานดีไซน์เก๋ๆ ไม่จำเจเหมือน pattern ทั่วไปค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียประดับเพชรแชปเปอร์ เรือนแพลทินัม 900 หนัก 8.12 กรัม ประดับเพชรกลม 6 เม็ดและเพชรแชปเปอร์ ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.53 กะรัต มรกต 1.43 กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 49,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นมรกตโคลัมเบียที่สีสวยมากค่ะ มรกตมาในสภาพดีไม่มีรอยบิ่น ร้าวหรือลานที่ผิวหน้า งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของญี่ปุ่นนะคะ ตอกวัสดุกะรัตเพชรและกะรัตพลอยที่ด้านในของก้านแหวนค่ะ เป็นงานที่ setting ดูสวยทันสมัย เพชรที่ประดับขาวและงานมาในสภาพสมบูรณ์ค่ะ แหวนสเปซไทล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.07 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 14 เม็ด รวม 0.56 กะรัต สเปซไทหรือโกเมนสีส้มพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.3 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 21,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting ดูเรียบๆ ความงดงามอยู่ที่ความสวยของโกเมนเม็ดนี้ค่ะ เป็นโกเมนเม็ดใหญ่สีออกส้มอมน้ำตาลตามที่ระบุในใบเซอร์ โกเมนมีหลายหลากสี การที่สีเปลี่ยนชื่อโกเมนก็จะแตกต่างกันไปค่ะ หากเป็นสีม่วงก็จะเรียกว่าโลโดไลท์ โกเมนโดยปกติแล้วจะออกสีน้ำตาลอมแดงค่ะ กำไลเพชร 3 แถว เรือนทอง 18K หนัก 27.8 กรัม ประดับเพชร 93 เม็ด รวม 4.01 กะรัต หน้ากำไลกว้าง 0.7 เซน รอบวง 16 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลาง ด้านข้าง 5.6 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกค่อมบนตัวเรือน ราคา 135,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทองหนักและตัวเรือนมาแบบหนาแข็งแรง ตัวล็อกแน่นหนา และเพชรที่ประดับขาวสวยทุกเม็ดค่ะ เป็นงานใหญ่ที่ใส่ประดับเป็นการเป็นงาน ชิ้นงานดูสวยหรูหราค่ะ แหวนเพทายสีเหลือง ล้อมเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง 9K หนัก 3.6 กรัม ประดับเพชรรวม 0.50 กะรัต เพทาย 2.30 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.2 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 21,500 บาท ความพิเศษของงานชิ้นนี้อยู่ตรงเพทายค่ะ ปกติไม่ค่อยได้พบเห็นเพทายสีเหลืองแบบนี้ได้บ่อยๆค่ะ เพทายเนื้อสวยใส เล่นไฟดี setting ดูสวยไม่ธรรมดา โดยการใช้เทคนิคการฝังสอดของเพชรที่ล้อมเพทาย และประดับบ่าข้างร่วมด้วย ทำให้ชิ้นงานดูสวยและมีรายละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ แหวนเพชร CC เรือนทอง 90 หนัก 3.3 กรัม ประดับเพชร 28 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.7 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 57.5 ราคา 14,500 บาท งานทำสไตล์แบนเป็นงานที่ได้รับความนิยมสูงค่ะ งาน CC ใส่ได้ในทุกโอกาส ดูสวยและมีความโมเดิร์นในตัวค่ะ เป็นแหวนหน้าใหญ่ที่ใส่ประดับแล้วเต็มหน้านิ้ว เพชรที่ประดับก็สวยใช้เทคนิคการฝังสอดทั้งหมดค่ะ ใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนเพชรลายไขว้ เรือนทอง 90 หนัก 6.4 กรัม ประดับเพชร 48 เม็ด รวม 0.84 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.2 เซน แหวนเบอร์ 57 ราคา 2,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ลายเส้นประดับเพชรพาดไปมา ใส่ประดับแล้วเพชรดูเต็มหน้านิ้วค่ะ ชิ้นงานมาแบบตัวเรือนทองก้านหนาแข็งแรง เรื่องการปรับไซส์แหวนคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ หากสินค้าชิ้นไหนปรับไซส์แหวนและมีผลกระทบต่อโครงสร้างแหวน หรืออาจเกิดความเสี่ยงมากกว่า ทางร้านจะแจ้งให้คุณลูกค้าทราบก่อนการจัดสั่งปรับไซส์ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ